เมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ การแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐา1นะคะ ต่อรัฐสภา บรรยากาศเอาแบบภาพรวมก่อน ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้านต่างก็สลับลุกขึ้นกันอภิปรายในส่วนของนโยบายต่างๆนะคะ ถามบ้างตอบกันบ้างสลับกันไป และตลอดทั้งวัน ตัวของนายกรัฐมนตรีเองก็นั่งฟังอยู่ในสภาด้วยนะคะ แม้อาจจะมีบางช่วงบ้าง ที่ดูเหมือนจะหายตัวไป เพราะว่ามีภารกิจอื่น ด้านนอกห้องประชุม
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลลากยาวกันมาจนถึงประมาณสักเกือบ3 ทุ่มมาค่ะ 20:50 น.ตัวนายกเดินทางกลับนะคะ แล้วก็บอกว่าสำหรับวันนี้จะมาฟังการอภิปรายอีก1วันภาพรวมในวันแรกนั้นนายกยืนยันค่ะว่านโยบายของรัฐบาลตรงปก พร้อมกับปัดให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะ ให้เหตุผลว่าผมไม่ใช่ครูลองฟังดูค่ะ
นายกสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับนายก นายกการทำงานของ ฝ่ายค้านวันนี้นี่ดูแล้วมีสาระมากหรือว่าโดนคำแซะเยอะ
ก็รับฟังครับรับฟังครับ
ฝ่ายค้านส่วนใหญ่บอกว่าแถลงนโยบายไม่ตรงปกครับท่านนายก
ตรงครับตรงปกทุกอย่างครับ ก็ตามที่แถลงไปแล้วครับก็ตามที่แถลงไปนะครับ
ระวังโพเดียมครับ
นะครับนะครับ
ระวังล้ม
การอภิปรายวันแรกเป็นไงบ้างครับวันนี้ เข้าสภาครั้งแรก
ก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องพูดเขาต้องถามนะครับก็เข้าใจได้
ให้คะแนนตัวเองกับให้คะแนนฝ่ายค้านเท่าไหร่ครับนายกครับ
ไม่มีให้คะแนนนะผมไม่ใช่ครูฮะ
หลังจากฝ่ายค้านยิงมาเลยว่า ฟังแล้วตั้งแต่อ่านแถลงถ้อยอ่านร่างแถลงแล้ว แล้วก็มาฟังที่นายกแถลงวันนี้แล้ว นโยบายต่างๆ มันไม่ตรงปกเลย
อืม
แต่เนี่ยค่ะ จังหวะที่ก่อนที่คุณเศรษฐาเนี่ยจะออกจากรัฐสภาไป เจอกับนักข่าว เลยยืนยันย้ำตรงนี้อีกครั้งว่า นโยบายที่พูดออกมาตรงปกทุกอย่าง
อืม
แล้วก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านนั่นแหละที่เขาจะพูดจะถาม ตรงนี้ก็เข้าใจ ทีนี้ถามว่างั้นวันนี้ท่านนายกให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ นายกเศรษฐาบอกว่าไม่มีให้คะแนนอะไรผมไม่ใช่ครู แล้วก็ก่อนที่คุณเศรษฐาก็จะขึ้นรถนะคะ เดินทางออกไปหันมาบอกกับสื่ออีกรอบนึงบอกว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้เดี๋ยวจะเข้ามาตอน
ค่ะ
9 โมง
นะคะเดี๋ยวรอดูบรรยากาศวันนี้อีกที แต่ไปดูภาพรวมการอภิปรายเมื่อวานกันหน่อย สสจากฝั่งรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ยสลับกันลุกขึ้นเลยนะคะส่วนใหญ่ก็อภิปรายข้อเสนอแนะต่อนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการเกษตร
ค่ะ
แหล่งน้ำการแก้ไขที่ดินทำกิน รวมไปจนถึงการเสนอแนะค่ะ จากคุณอภิชาติสิริสุนทร สสบัญชีรายชื่อของก้าวไกล ที่อยากจะให้มีการนิรโทษกรรม ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย โดยช่วงหนึ่งของการอภิปรายนะคะ เรื่องนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรค่ะ ท่านก็ลุกขึ้น รับบางข้อเสนอแนะจากพรรคฝ่ายค้านด้วยตัวเองเลยนะคะ กระทั่งการอภิปรายเนี่ยดำเนินเรื่อยไปจนถึง 1:30 นะคะท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาท่านประธานที่ทำหน้าที่ดูแลการประชุม ก็ได้สั่งพักการประชุม แล้วก็บอกว่าให้สมาชิกเนี่ยลงชื่อกันไว้ เดี๋ยวเราจะอภิปรายกันต่อในวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้านั่นเองนะคะ
ก็คือวันนี้ 9 โมงเช้า
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย